ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานต่อพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรดังต่อไปนี้ การพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคารพให้เกียรติในความแตกต่างของสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างกัลยาณมิตรและสันติสุข โดยขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวทางของคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้สถานการณ์ความไม่สงบดีขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมา ประชาชนอุ่นใจและเชื่อมั่นในแนวทางภาครัฐเพิ่มมากขึ้น ยืนยันจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่สวรโพเสียงจากชายแดนใต้โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนาและแก้ไขปัญหาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามภารกิจเจ็ดกลุ่มงาน กลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งในพื้นที่เขตเมืองเพื่อความเชื่อมั่นในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืนโดยการใช้ศาสนาการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุขและครอบครัวเข้มแข็ง โครงการสว่างเมืองสว่างใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบันทึกภาพโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี และเพิ่มแสงสว่างในจุดเสี่ยงภายในเส้นทางเพื่อความปลอดภัยช่วยลดและป้องกันเหตุสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ศอ.บต.ได้ขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลเรื่องศูนย์ดำรงธรรม ด้วยการริเริ่มการคลายทุกข์ที่ต้นทางเพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนระดับหมู่บ้านและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้รวดเร็ว โดยได้ปฏิบัติในสามแนวทาง สุขใจที่ได้ช่วย ปลายนิ้วสัมผัสวัดความพอใจ ทุกปัญหามีคำตอบ โดยผู้ที่ขอความช่วยเหลือมาลำดับที่ หนึ่งพัน เป็นคนในพื้นที่บ้านลูโบบูโลตำบลสามัคคีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ได้ขอความช่วยเหลือเนื่องจากเป็นครอบครัวที่กำพร้าอาศัยอยู่กับน้าซึ่งมีความพิการทางการได้ยิน ประกอบกับครอบครัวมีฐานะยากจน โดยมีนางสาวดารุณีสาเดงเป็นเครือข่ายบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิของศอ.บต.เป็นผู้ประสานงานกับทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขณะนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและให้การช่วยเหลือในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้ว
เขาดีใจมาก ได้ได้มาช่วยทั้งลูกเขาดีใจไม่รู้จะ พูดยังไงก็ว่าอย่างนั้น
Terima kasih Datuk Panu banyak-banyak.
กลุ่มงานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศเรื่องสิทธิมนุษยชน สื่อสารสร้างความเข้าใจที่ดีแก่ประชาชนทั้งในและต่างประเทศผ่านสื่อต่างๆ การชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่ต่างประเทศรวมทั้งการดำเนินงานช่วยเหลือคนไทยในราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียด้านทะเบียนราษฎร์ให้แก่คนไทยในประเทศซาอุดิอาระเบียจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคนเศษ กลุ่มงานการศึกษาศาสนาและศิลปวัฒนธรรม การจัดตั้งครอบครัวคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศอ.บต.ได้สร้างเครือข่าย โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นเครือข่ายทางราชการที่นำมาใช้ประโยชน์เพื่อสร้างสันติสุข บัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเลขาธิการศอ.บต.ประจำหมู่บ้าน สตรีพัฒนาในกลุ่มต่างๆ เครือข่ายยุติธรรมชุมชน เครือข่ายเยาวชน เครือข่ายโฆษกชาวบ้านเป็นต้น เครือข่ายเหล่านี้คือเครือข่ายที่จะต้องมาช่วยกันในการขับเคลื่อนโดยบุคคลหนึ่งในเครือข่ายขยายไปยังสมาชิกในครอบครัวของบุคคลนั้นครอบครัวคุณธรรมได้กำหนดไว้ว่าสมาชิกในครอบครัวทุกคนจะต้องถือเป็นแนวปฏิบัติอยู่สามเรื่องด้วยกันคือ สมาชิกในครอบครัวจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สมาชิกในครอบครัวจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นสมาชิกในครอบครัวจะต้องมีจิตสาธารณะโดยครอบครัวของพี่น้องมุสลิมเรียกว่า ครอบครัวฟอดิละห์ ครอบครัวของพี่น้องไทยพุทธเรียกว่าครอบครัวญาติธรรม ซึ่งทางศอ.บต.กับกอรมน ดำเนินโครงการประชารัฐเร่งสร้างสันติสุขด้วยกัน โดยทางเครือข่ายข้างต้นจะต้องรับผิดชอบคนละสิบครัวเรือน เป้าหมายครอบครัวคุณธรรมที่ต้องการคือร้อยละหกสิบของจำนวนครัวเรือนที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้าน เป็นการยกระดับหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านครอบครัวคุณธรรม
ครอบครัวคุณธรรมของหนู หนูมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นแบบอย่าง ท่านสอนให้หนูเป็นคนดี สอนให้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร สอนให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สอนให้หนูมีจิตสาธารณะ มีจิตอาสาที่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม และหนูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนูจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็วค่ะ
ขั้นแรกนะที่จะใช้กับครอบครัวเราเองเราต้องสอนลูกกันแหละให้เป็นคนดีของสังคมก่อนเนี่ยสิ่งไหนไม่ดีเราเราก็ชี้ประเด็นให้ลูกเห็นเลยนั่นมันไม่ดีนี่มันดีทำยังไงอ่ะให้อยู่ในสังคมสังคมยอมรับเราทำด้วยจิตอาสาเราทำอ่ะวันเพื่อนมนุษย์มองไม่เห็นแต่อัลเลาะห์มองเห็น ทุกครอบครัวเขาจะมีคุณธรรมแต่ถามว่าเขาจะเข้าใจลึกซึ้งไหมเราก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดกันครอบครัวเราเออตรงนั้นมันยังขาดอยู่เราเอาครอบครัวเขามาเสริมมันจะได้เติมเต็มตรงนั้นไงถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ พอเข้าใจนะไม่เข็นฆ่ากันแล้วการที่ฆ่าคนหนึ่งคนอ่ะเท่ากับบาปอันใหญ่หลวงหลักการศาสนานะไม่เคยสอนให้ฆ่าใครคนเรานะถ้าสามจังหวัดชายแดนใต้ มีคุณธรรมทั้งหมด มันจะ ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นมีแต่เราหันหน้าแล้วก็มายิ้มกัน
กลุ่มงานพัฒนาตามศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิตของประชาชน โครงการเติมเต็มความสุขผู้ป่วยติดเตียงจังหวัดชายแดนภาคใต้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบมีแนวทางช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยการรับบริจาคเตียงและที่นอนลมจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งประเทศ นางคอลิเยาะเหมตำอายุหกสิบสี่ปี อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่สิบสองตำบลโคกโพเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองเป็นผู้ที่ได้รับเตียงเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยจากโครงการ
ยศเองก็ลำบาก เหนื่อยเวลาเราจะยก หยิบเปลี่ยนแพมเพิร์สหยิบเปลี่ยนอะไร ลำบากมาก ขอบคุณศอบต ท่านพานุอุทัยราชขอบคุณทุกคนที่บริจาคเตียง
มหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชายแดนภาคใต้ สืบเนื่องจากศอ.บต.มีนโยบายในการสนับสนุนกิจกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยนำมิติด้านการท่องเที่ยวศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านประวัติศาสตร์ศาสนาธรรมชาติและพหุวัฒนธรรมที่สวยงามสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตสังคมรวมทั้งภาพลักษณ์ที่ดี บรรยากาศของความสมานฉันท์ความสามัคคีของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยศอ.บต.ได้จัดทำปฏิทินมหกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเป้าหมายให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงนี้จำนวน สามหมื่น คนจนถึงขณะนี้ มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศและภายในประเทศเข้ามาเที่ยวเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีไกด์ชาวมาเลเซียเป็นผู้ที่เช็คอินเข้ามาเป็นคนลำดับที่ สี่หมื่น กลุ่มงานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและการขับเคลื่อนนโยบาย โครงการองค์กรสายสะอาดจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการบูรณาการระดับปฏิบัติการของผู้บังคับหน่วยทีมสันติสุขระดับอำเภอสามสหาย โครงการฝึกอบรมพัฒนาเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มงานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี พบปะผู้บริหารมัสยิดในจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมมอบแนวทางสร้างสันติสุขในพื้นที่ สนับสนุนการดำเนินการโครงการพาคนกลับบ้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า จากการขับเคลื่อนภารกิจเจ็ดกลุ่มงานของคปต.ตามนโยบายคสช.และรัฐบาล ศอ.บต.ได้บูรณาการหน่วยงานพัฒนาสนับสนุนกอรมนภาคสี่ได้ผลสำเร็จตามเป้าหมายเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันของการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนไว้สืบไป
ชายแดนใต้วันนี้ดีขึ้นจริงๆค่ะ ดีกว่าหลายปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกัน
วันนี้บรรยากาศบ้านเราคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้น เราทั้งพุทธมุสลิมมีความเข้าใจกันสร้างสันติสุขด้วยกัน
วันนี้มีคนมาเที่ยวบางเรามากขึ้นขายของได้เงินมากขึ้น มีโรงงานเกิดขึ้นแล้วพวกเราไม่ว่างงานแล้ว
มั่นใจว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นได้ พวกเราไม่อยากสูญเสียโอกาสทางการศึกษา ขอบคุณรัฐบาลและทุกฝ่ายที่ร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราครับ
ศอ.บต.ของทุกคนจริงใจเพื่อบ้านเมือง